ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ใน Discord ของ Anime Dimension นะครับผม ก็จะมาดู spoil กัน spoil update หน้านะครับ โอเค ก่อนแรกเลย อันนี้น่าเป็น costume หรือ skin นะครับผม น่าสนใจอยู่ โอเค นี่ตัวที่สำคัญ อ๋อ อันนี้ drop จาก dungeon นะซาสึกิ อย่างไปเลย โอ้ว้าว คือ ดูกันเลย โอเค แล้วก็ต่อไป นี่ มันจะมีหน้าขึ้นมาแล้ว ซึ่งเสียลิขสิทธิ์มาก แล้วก็ dungeon ใหม่จะมาครับผม วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป